คลิปนี้เราจะมาเยี่ยมชมวัดกระจังงามนะครับ วัดกระจังงามนี้ตั้งอยู่ ริมบึงกระจังงามนะครับ หมู่บ้านกระจังงามอำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัดนี้จะเป็นวัดหลักของหมู่บ้านนะครับ ละแวกใกล้เคียงด้วย เราก็จะมาชม บริเวณด้านในภายในวัดนะครับ บรรยากาศจะร่มรื่น ข้างในก็จะมีสิ่งปลูกสร้าง เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นจุดสำคัญสำคัญ พาเข้ามาดูกันครับ ถ้าเดินเข้ามาแล้วนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือจะมีวิหารของหลวงปู่ยม นะครับ หลวงปู่ยมเป็นเจ้าวาดเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ จะมีมณฑป สร้างไว้อย่างสวยงามนะครับ ด้านบนก็จะมี รูปปั้น รูปเหมือนหลวงปู่ยม อยู่บน ศาลาของท่านนะครับ ทำไว้เป็นอนุสรณ์ ภายในก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เชิญลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนขึ้นมากราบไหว้ได้ ครับผม มาเที่ยววัดกระจังงามกันได้ ส่วนบริเวณด้านหน้ากุฏิหรือ ศาลาหลวงปู่ยมก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ เป็นพระพุทธเจ้า นั่นเองนะครับ พุทธลักษณะสวยงามอ่อนช้อยนะครับ เหมือนมีชีวิต เดิน ลึกเข้ามาในบริเวณวัดก็จะเจอ โบสถ์ ของวัดกระจังงามนะครับ ซึ่งตอนนี้ กำลังก่อสร้าง กำลังรวบรวม ปัจจัย จากศิษยานุศิษย์แล้วก็ผู้มีจิตจิตศรัทธาทั้งหลายนะครับ เชิญแวะเวียนมาร่วมทำบุญกันได้ ก่อสร้างได้ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ โบสถ์หลังนี้ก็ บริเวณด้านหน้าโบสถ์ก็จะติดกับบึงกระจังงามนะครับ ด้านทางเข้าโบสถ์ก็จะมี พระพุทธรูป นะครับ ประดิษฐานให้กราบไหว้นะครับ ส่วนโบสถ์ด้านใน ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่นั่นเอง ครับ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทร ส่วนประตูโบสถ์นะครับ ก็จะแกะสลักจากไม้ สวยงามนะครับ ทั้งสองฝั่ง มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดกระจังงามกันเยอะๆนะครับผม